ผัวตายแล้ว
อ้าวเป็นแม่ไม้บ่เนี่ย
เออตาย
ตายเฮิงบ่ได้
ตายกินปลา
ตายกินปลาเอากินปลาเดี๋ยวได้จังหวะตาย
ปลาเค็งเขาหู
เป็นนาผาสูงชัน เฮ็ดให้ประทับตาทุกคน
อีแก้วงามเนาะ
ชาวบ้านท่าแดง งาม โอกาสหน้าอ้ายชิมาแวเด้อ
ยาเตียวแล้วอ้อเลยยา
นี่แหละ โอกาสหน้าอ้ายชิมาแว เอาครับทักทายสวัสดีคนยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวน้องวันวิถีชาวบ้านที่เขาเจิมนะ กาตอนนี้เราก็กำลังเดินทางครับ กลับมาเบิ่งวิวทิวทัศน์คือเก่าคือเดิมทุกคนเลย อย่าทางเพิ่นก็โอ้ยน้องนำเพิ่นหากินหาอยู่นะตามหมู่บ้าน แล้วก็มีหน้าผาบ้านโอ้อยู่ใกล้ๆเฮือนเราได้ที่สูง อ๋อตัวเตะต่อ คน <laughs> เตะต่อตาคน สบายดีโอ้ยเฮ็ดหยังพ่อเฒ่า
เออเฮ็ดนี้ตำป่าตำ
โอ้เฮ็ดตุ่มเอียน
เออ
เจ้าสาร เฮิงปะไดแหละนี่
ช่างยังวานนี้
สารวันนี้
อืม
อ๋อบ้านหยังก่อนี่
อ่า
บ้
บ้านไม้พะวังบ้าน
บ้านใหม่
<laughs> บ้านไม้ท่าแดง
บ้านใหม่ ทางแดงบ่
ท่าแดง
ท่าแดงท่าแดงโอ้บ้านใหม่ท่าแดงทุกคนเลย
บ้านไม้ท่าแดง
อ๋อ โอ้บ้านนี่ก็หลายเนาะหลายหลังคาเฮือง
สารตุ้มล้านบ่ลุงเอ้ย
ตุ่มเอียน
ตุ้มล้านบ่ เฮาเอิ้นไปเริ่มบ้านเฮาเอิ้น
ตุ่มเอียน
ตุ้มเอียน
แม่น ตุ่มเอียนก็คือตุ่มใส่เอียน เพิ่นสิเอาเครื่อง
ต่อน่งเนาะ
กระปูมีหยังนะ
ต่ออีกน่ง
พวกอาหารที่ว่าเอียนมักเพิ่นสิใส่อยู่ในตุ่มนี่แล้วเพิ่นสิใส่ในห้วยนี่เบิ่งครับ
เอาขี้กระเดินซื่อเครื่องเนาของเมนชื่อนี้เราไปเอาเอียนตามคุมโบม
อ๋ อ แม่นส่วนหลายแล้วก็ปูมาใส่
กระปูก็ได้
<laughs> ของเน่าๆที่เอียนมักเนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเนื้อซีน เป็นไก่บ่เป็นป่าเนาเอาซื่อ ได้โลดเอียน
ถือเจ้าสารสองมื้อเนาะนี่พอดีได้3อันทุกคนนะ
ไปลำหน่อย
ฮะ
ไปลำ
หาก็ได้สามอันนี่
ได้3อัน
ไปลำ
<laughs> สองมื้อ
อารู้บ่ให้เอิ้น
ต้มคือกันอ่ะ
ก็ต้มเหมือนเนาะ
ตุ้มกัน
ต้มเอียน
<laughs>
เออต้มเอง
ผู้บางคนเอิ้นตุ้มล้านแถวบ้านเฮา
เอิ้นบ่คือกันเนาะ
นี่ทางเฮามันอยู่นี่ได้ทางเฮานะ
หลายบอน <laughs> เอาหยัดไว้ตำห้วย
เขาเจ้าจะสานทางปิดไว้
ตำห้วยตำหนองว่าซะก็ เต้ากับพ่อชิออมก็เดินทางกลับทุกคนเลยกาชี้ทายบรรยากาศ แต่ละบ้านต่างๆเลาะให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันนะถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายคลิปตัวนี้ว่าซะ เด้ เอาครับที่เลาะตามตีนภูไปนี่แหละแต่ถนนหนทางเพิ่นก็โอเคอยู่ว่าซะเออแต่ได้ครับ มาที่ใช่ <laughs> ได้ยังกันดิ เออ เพิ่น อ๋อ มาแต่ไห้ไม้ไผ่เหือบ่นี่
แม่น
โอ้ โอ้ไผ่เหือทุกคนเลย ก็ส่วนหลายก็มีแต่ไร่ที่สวนเขาเลียบแคมทางนี่ทุกคนเลย ถือว่าเห็นไปเรื่อยๆนะ มุมวิวทิวทัศน์กันนี่แหละในภูผาป่าดงนี่ ถือเฮ็ดให้เฮาไปหูแปลกตาว่าซะได้ชมบรรยากาศที่สวยสดงดงามนะเขตเมืองผาบังว่าซะบ่แม่นเมืองผาบังเขตผาบังจุดสุมผาบังทุกคน ของเมืองเซโปนว่าซะ ก็ เฮ็ดให้เฮาสะพายอยู่ตลอดทุกคน <laughs> ก็ถือเส้นทางไปบ้านตะเปือทุกคนเลยโอ้เซบังเฮียงตัวนี้
อันนี้เขาเอิ้นเซบังเฮง เด้อนี่เด้อ
อ้าวตัว เป็นภูผาทุกคน แต่รถเฮานี่ความบ่ได้ละ
ข้าวเคยเห็นน้ำน่องน้ำห้วยขึ้นน้ำเซขึ้นอยู่แถวเซโป
นะ
เทศบาลเมือง
<laughs> โอ้ดำลายมันนี่เพิ่นก็ใส่เหือนะทุกคนเห็นบ่เพิ่นจันเจ้า เพิ่นสิใส่เหือความทุกคน พวกเครื่องพวกหยังนี่นะ โอ้เขตนี่ถือว่า ทางไปบ้านตะเปื้อ นี่ปกติกระทางเนี่ยจะเป็นครัวจมทุกคนเขตนี่แต่ว่าน้ำลายไปนี่เลยบ่ได้ คือสายน้ำเซบังเหียงลงไปสู่เมืองเซโปนนะทุกคน นี่ อันนั้นก็คือพวกบริษัทว่าซะบริษัทบอกครับ เพิ่น ขนสัมภาระเพิ่น เอาจากนี้ไปส่งให้ภาคพุทธนะภาคพุทธก็สิรับเอาไปต่อว่าซะ เพราะว่าจุดเพิ่นสิเวียกอยู่พุ่นนะ อันนี้ก็ถือว่าเฮา มาให้ทุกคนมาเบิ่งว่าซะ <laughs> มาเบิ่งวิธีการนำใช้แบบ นำใช้เรือ ของชาวบ้านแล้วก็ของทางบริษัทเพิ่นว่าซะนะเพราะว่าฝนตกน้ำไหลบัดนี้ก็ถือว่าเซบางเหียงเนี่ยพี่ละคือเห็นนี่ละทุกคนเลย เพิ่นก็สิใช้เรือตัวนี้เป็นการสัญจรนะไป ปลดแล้วเนาะบัดนี้เอาเฮาก็สิเดินทาง โต กลับไว้ว่าซะแล้วก็ให้เบิ่งบรรยากาศนำทางเมื่อไปทุกคน ก็คือการเดินทางเอากลับในการสิพบหลายสิ่งหลายอย่างทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนเราบ่ได้ถ่ายทุกคนได้เบิ่งคลิปโตก่อนๆนะเพราะว่ามันค่ำ เฮาก็ได้เล็งไป กับพอสีหอมไปบอนที่จุดบ้าน กระดอว่าซะมาบ้านกระดอเพราะว่ามีบอนเรื่องเคยของพอสีหอมเพิ่น ก็พาไปนอนอยู่นะทุกคนนะแต่หนทางนี่มื่นนะ นี่ตามเรียบแคมทางสิมีนาผาเป็นนี่นะนี่ให้เฮาได้เบิ่งได้ชม ไปนำทาง ถือว่าเป็นอันแปลกหูแปลกตาสวยสดงดงามอีกแบบหนึ่งนะ ถือว่าทางเมืองเซโปนนี่สิเป็นภาพแบบนี้ถือว่าอู้หลายทุกคนเลย ที่ว่าเป็นภูผาป่าดงอุดมสมบูรณ์ก็เลยเฮ็ดให้ฝนได้ตกตลอด ถือว่าการ เดินทางของพวกเรามื้อนี้บ่ซะก็นำเสนอเรื่องดีๆวิธีการเป็นอยู่ของชาวบ้าน แถวนี้เดี๋ยวเป็นหน้าผาทุกคน เป็นหน้าผาหลาย โอ้ติดใจคักหลายตัวนี้
ติดใจบ่ ติดใจเนาะ
อ๋อตัว
ใจธรรมชาติเนาะ
ธรรมศาสตร์ สวยสดงามทุกคนเอ้ยโอ้ จุดแง้นข้อใส่ทุกคนเลยโอ้ มีแต่ภูแต่ผา เพราะว่าเป็นหน้าผาหินเนี่ยคนขึ้นบ่ได้ดอกตัวนี้ทุกคนนะ นี่ เมื่อคืนในแถวนี้แล้วได้ยินเขียนบางหนาวห้องปอดแปดปอดแปดโอ้คักคักคัก โอ้ ตัว จุดแงนคอใส่ทุกคนเอ้ยธรรมชาติ <laughs> หน้าผา เป็นชะโงกหินออกมาทุกคน ชะโงกหินของหน้าผา เบิกโอ้ เหยียบแต่แคมทางไปเลย ความงามความงามเอ้ย ทุกคนเอ้ย ถือว่าวิวหลักล้านในความงาม
โดนอีดอกเอาเข้าในเอาเข้าใน
เป็นนาผาสูงชัน เฮ็ดให้ประทับตาทุกคน ถือว่างามอีกแบบหนึ่ง ป๊าด ถือว่า บรรยากาศเป็นหาเบิ่งได้ยากนะทุกคน โอ้ อ้อมหอบนี่มีแต่ภูผาป่าดงไปซะ
หน้าผา ประมาณ200 เมตรเนาะ ความสูงของหน้าผา และอยู่ลุ่มนี้จะเป็นทุ่งนาชาวบ้าน
ถ้าว่าอยู่ต่างประเทศผู้มักปีนผานี่ถือว่าเหมาะเลยทุกคนนะ
แถวนี้ก็ไม่ได้เห็นหน้าเพราะว่ามันมีน้ำหล่อเลี้ยง
โอ้
เรียบร้อยเลยเนาะ
โอ้สิ่งเป็นสิ่งทุกคนเลย
พอแล้ว
พอดีอันนี้เขาก็เดินทางมาฮอดบ้านทางแดงว่าซะ บ้านทางแดงกับเห็นชาวบ้านเพิ่น เฮือน อาณาเฮือนซานบ้านซองเพิ่นว่าซะที่เรียบตีนภูตีนผา แม่นแล้วก็สะดุดตาทุกคนเลย นี่ ก็เป็นเฮือนคือเก่าคือเดิม แต่เก่าว่าซะอันนี้คือสิแม่น้ำสร้างเพิ่น โอ้ลึกเด้อทุกคนแต่น้ำเปื้อนแห้งเลยทุกคน ก็ถือเพิ่นบ่ได้ใช้แล้วว่าซะ แต่มีน้ำสร้าง เดี๋ยวเราก็เลาะไปนี่เรื่อยๆ ทางหลังบ้านของเพิ่นก็เป็นภูเป็นผา เฮือนซานบ้านซองก็ซำเถียนนี่แหละทุกคนเลย นี่เพิ่นก็สิปลูกผักปลูกหญ้าใช้ชีวิตแบบพอเพียงว่าซะ ใช้คำว่าพอเพียงเพราะว่าบ้านเพิ่นก็ ใช้ชีวิตกันมาแบบนี้ว่าซะแต่ใดแต่เดิมนะ นี่เพิ่นก็ปลูกของกินของอยู่นี่แหละนี่ทุกคนนะ ตัวนี้เลยเป็นหมากมันเผาได้ เป็นหมากมันเผาตัวนั้นเลยเป็นหมากแปบ หมากแปบในต้มหนึ่งต้มเนียน นะ นี่ของปลูกของปังเพิ่น ของเฮือนนี่ก็สิบ่อยู่ละสิไปไห้ไปสวนก็อยู่ในเฮือนนี่นะ เบิ่งแล้ว สบายดีหน้าโอดง เฮ็ดเพียงอยู่ ลูกเต้าจะคน อยู่นำกันจะคน
สี่คน
เดี๋ยวได้ข้าวนำจำป้าแล้วหมดแล้วบ่
หมด
หมดบ่
เออ
เฮ็ดแล้วและโคตรเกี่ยวแล้วและเข้าให้ เฮ็ดให้บ่
เฮ็ดให้เฮ็ดชัว
มอมเจอ
งำ
มอมเจอมอมเจอเบิ่นโดยสิชอบ
อ่ะไง
อ๋อ40ชอบอ๋อ
นี่
อยู่ในนี้โลด เบิ่นก่อนสินะ
เข้าอะเนี่ยเหนื่อยข่าว
อ๋อโดย เบิ่งขออนุญาตเบิ่งนี่เด้อ อ๋อโดยโป้นชอบ
เออ
4ชอบยันไป40ชอบหมดตัวน่ะ
หมดแล้ว
ลูกจะคนน่ะนี่
เออลูกค่อย
ลูกเจ้า
จัง
ผัวไปทางใดผัวนี่
ผัวตายแล้ว
อ้าวเป็นแม่ไม้บ่นี่
เออตาย
ตายหึงบ่ได้
ตายกินปลา
ตายกินป้าเอากินป้าเดี๋ยวได้จังหวะตาย
ปลาเค็งเขาหู
ปลาปลาคิง
อ๋อเขาข้อ
เออน่าจบน่า
ฆ่าข้อเลย
ตายเลย
ตายเลยมื้อนั้นเลย
เออ
โอ้เจ้าเจอสาวแม่ไม้บัด
เดี๋ยวนั้นน่ะเป็นแม่ไม้เนาะบ่นี่
เออ
บางยาเจอมีห่างทุกคน <laughs> วันนี้เจอมีไม้ได้ลูกจะคนก่อ
<laughs>
อยู่บ้านก่อนเจ้าเจอไหมฮะ
ลูกจะคนก่อ
ลูกเอ้ยสามคน
3 คนอ๋อ
ไก่นะเนาะ
สี่คน
เข้ามาปีนั้นเจ้าเฮ็ดเฮิรนอยู่พี่เนาะ
3-4 คน เอา
เออ
ขนมเอา
เฮ็ดเฮิรนไม่แล้วนี่
ทำหน่อยเอา
ขอบใจขอบใจ
แม่ไม้คนเอ้ยผัวเรา
<laughs> มา
โอ้พูดเรื่องมาไกลหน่อย
ตาย
เออพูดแล้ว
ลูกชาย
ลูกชายฮะเด้
ผู้ได้ลูกชายเอาเมียมันจะได้ลูกไผ่เนาะ
เออ
<laughs>
อยู่ไปนำมันนี้คอน ตาละกาย ผ้าบักกะบกขาย
อ๋ออาชีพเนาะพามากระบอกขายเฮ็ดให้ เขาเราก็ได้4ชอบ
เนี่ยน้ำซอสนะ
เนี่ยนะ
เรียบร้อยเนาะ ได้จากเป๋า
เฮ้ย
ได้เท่านี้
ยกมือชี้
โอ้ มันก็สิได้กุ้มกินอยู่บ่ บ่กุ้มแล้วเนาะ
<laughs> อยากไปเหือนซานลันแปดเพิ่นทุกคนเอ้ย คือผัวเราเสียชีวิตทุกคนเลยกินปลาเข็งว่าปลาเข็งดิบๆในข้าวข้อว่าซะ คือสิแปดข้าวก้อยเขายังบ่ฮู้นะ เพิ่นว่าปลาเข็งเข้าคอ ก็เลยตายว่าซะตายมื้อนั้นเลยนะทุกคน เพราะว่ามันไปติดหลอดลมเลย
จูแต่ซอด
โอ้อันนี้ก็คือว่ามุมอ้อมเฮือนเรา ก็ประมาณนี้มีแต่ผู้แต่ผาเราก็ใส่ผ้ามากระบกว่าซะ ผ้ามากระบกขาย เป็นประมาณนั้น เด้ อันนี้ก็ผู้น้อยอันนี้ลูกจะคนละ
ตายปลา
สาม
โอ้แล้วนี่
เอาขนม
ไปหาปลาเข่งแล้วคุบ
เด้เอาอะไรมาให้หมอนัดนะ
ลุด
<laughs> จักปีละลูกเจ้าแน่
เกิดอุบัติเหตุ
ตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้2 ปีปีนี้
2 ปีปีนี้อันนี้ได้ปีหนึ่ง
ตัวนี้ปีหนึ่งมาละ
เจ้าได้ลูกปีละคน
เออมาละ
พูดโผไม่เอามาถ่ายคลิปงานดอง
ได้สาม อันผัวใหม่เมียใหม่บ่นะ
มาแต่บ้านลังกน
อ๋อ เอาไปเบิ่งผัวใหม่เมียใหม่ก่อนบ่เนี่ย
บัวหาวเมียหาว
โอ้เอากันใหม่นั่งในชาติมันก็มีความสุขแล้วเบิ่งวิวธรรมชาติทุกคนเลย
ในละกล้วยเอิดได้
ยิ้มยิ้ม <laughs> ได้ใช้แล้วเมียเอามาคู่กันมึงดูหัน <laughs> โอ้เอากันใหม่เข้าใหม่ประมาณไหนเนาะ เข้าใหม่ประมาณว่าซะ มื้อนี้พากันอยู่เนาะพักผ่อนเบ้ย ใช้แล้วเมียมานั่งคู่กันมึงดูหัน <laughs> เข้าแล้ว เอาแล้วเมียไล่บอกว่ามาเข้าน้ำผัวนะอัดประตูเลยได้เฮ้ยเข้าน้ำแม่มาเนี่ย <laughs> ยันว่า
มาแล้วก็พูดเข้า
เมียปิดประตูแล้วเนี่ยเรียบร้อย ในช่วมบ่นั้น เรือนไป ในบ่นอนเนาะนะเนาะ
นอนอยู่พี่แหละ
อ๋อ
ผู้ไม่เมียไม่นอนอยู่พี่พ่อแม่ก็อยู่เฮือนหลังนั้นเนาะ
เอากันใหม่เนาะ อ๋อมันจะบ่อึกกระทึกกันเนาะ
แนวมันแล้ว เฮือนติ่งใครอยู่หน่อยนึง
<laughs> เมียปิดประตูแล้วได้จัน
แนวมันเรายานกอง
ยันกล้องยันภาค
มาแต่บ้านละโกนบ้านหน้าพุ่น
อ๋อ อยู่บน
เห็นอายไปถ่ายตอนเจ้าแต่งดองเห็น
อ๋อ ถือว่าเปิดนี่เนาะงานดองเปิดเนาะแต่ก่อน
แม่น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  มื้อนั้นเฮาบ่ได้อยู่เพราะว่าติดคาเวก็เลยบ่ได้อยู่เพิ่นฮับไผอยู่ในเฮือนเพิ่นได้มื้อนั้นเฮาบ่ได้อยู่นำ
อ๋อแต่ชื่อคือคืนเนาะนะ <laughs>
แม่อายุจักปีแล้ว สิจักปีแล้วอายุเจ้า20 ปีเนาะแม่ก็20ปีบ่
สาวปี
อ๋อมีจักแล้วบ่ฮู้อายุมีได้เฮ้ย
ออก ถามมึงด้วยฮะออกมาถามมึงด้วย
โอ้ยไม่รบกวนเรา
<laughs> แล้วแล้วเนาะ
เราอยากนอนแล้ว
อยากนอนเอามีแต่เข้าไปนอนนำกันหมดแล้วบัดนี้ <laughs> เอาผู้สาวแถวบ้านนี่ก็หลายทุกคนเลยมาเบิ่งแล้วก็เพิ่นหลายกล้องปกติเพิ่นว่าจ้ะ ผู้บ่เคยเห็นกล้อง บ่เคยเห็นกล้องอ้าย แต่ว่าไปพื้นไปพาดก็ถือว่ามีแล้วเส้นทางก็เพิ่นก็โอเคอยู่จ้ะ ถนนหนทางนะ ก็พอไปพอมานะทุกคน สบายดี นั่งเบิ่งวิวบ่นั่งคักนี่เนาะ สองสามคนนี่เนาะผู้สาวนะ สบายดีผู้สาว ชื่ออะไรก็ ผู้นี้นะเสื้อดำเนี่ย ผู้สาวเสื้อดำ <laughs> โอ้ย
ก็มักรายทายก็ว่า
สาวจะกินขนมเอากินได้ใช่ล่ะ เอายายให้สามคนกับสามก่อนเอาจับก่อน ชื่ออะไรเอาบอกชื่อบ่เนี่ย
โอ้ยจะนอนมาเอามามาใจคือใบนี่
เอา ชื่อใบให้กันนะบ่
กูตรังกรายกู
เอาอันนั้นก็สาม เอาไปยายให้ลาหน่อยเอา
อ้าว
โอ้สามสี่คนแล้วผู้สาว
แต่ว่า
เอาสาวเอาชื่อใบบ่เจ้า ผู้นี้เด้
บอน
บอนผู้นั้นเด้ บัวแป้ว <laughs> คือเรียน <laughs> ผู้นี้ได้เสื้อแดงนี้ได้จ้ะ เป็นนาวเนาะ
ตรี
ตารี ตารีชื่อ อ๋อเดี๋ยวมีแต่ภูมิงามเข้าโรงเรียนอยู่บ่ บ่ได้เข้าออกแล้ว ออกอยู่ห้องใดล่ะ
มันเฮ็ดให้
ป.2 ผู้นั้นได้จ้ะ อ๋อผู้นั้นได้ <laughs> สาว โอ้ย
โพชาม
ฮะ
โพชามแล้วก็ดังแต่โพช
ป .3 ว่าจะ มีผู้ได้ผู้บ่าวแล้วบ่นี่มีผู้บ่าวผู้แพ้วแล้วบ่ยังเนาะ
โสด
ยังโสดที่ตัดโปดอยู่ ลูกผัวก็บ่มี แล้วได้เข้าให้แล้วแล้วบ่ ถามเผื่อคอยสิไปช่วย <laughs>
กูตรังกรายกูตรังตางมา
ตะดังเว้าว่าซั่น <laughs> สไลมอมเจ้ยสไล
อยู่ว่าเป็น
นั่ง ดูมาแล้วเปาะ เอิงไปได้ไป
นี่ตัวมันนะตา
<laughs>
ตาแล้วคือ
บ่คือกันเด้กว่านี้ ภาษาบ่คือกันนี่ทุกคนเอ้ยลำบากมาเนี่ยเฮิงบ่ได้ไปให้บ่ได้เอา ดนบ่
ไปให้
ลายภาษาเห็นบ่
ตัวมอกมา
อายุจักปีละ
ตารางอายุ15
15เจ้าเด้16
ชั่วโมงจิโก้วัน
มานั่งพี่ <laughs> มานั่งใกล้ๆนะปิดหลังสิอยู่หัวโก
14
14เพิ่นได้13
โย่13 เกิน
ฮะ จักปีจ้ะ
เจาะปูนน่ะมอปอนนั่น
<laughs> บ้านยังก็นี่ลืมละ
บ้านทะแดง
บ้านสะแดง
บ้านทะแดง
บ้านทาแดงอ๋อบ้านทาแดงทุกคนนะ งามเนาะผู้ชาวบ้านนี่เนาะเขากินอาหารยังก็เป็นหลักจุมเจ้า
งามทำอะไรผัวมางาม
<laughs> ฮะจาโต้ไหม
อาเว
จาละเว
จ้องด้อย
ละเวโต้
บ่มีอาหารกิน
บ่มี จาบัดบายก็ยังงามจาบัดบายเนาะ เอ้ยงามปะนี่ผู้งามเขามีผู้มักแนวบ่
จ่าโดน
ฮะ มีผู้มักแนวบ่
บ่มีแบบ
เอาเป็นผัวเนี่ยบ่มีบ่สมมุติว่าไม่อะนะ
เอาใครจะมาคอยขี้ลาย
คอยนี้ละสิมัก สำคอยเอาบ่เท่าจุมคอยเนี่ย
ยานเจ้ามาคอย
<laughs> ว่า
80
เอาได้
ลุงนี่ 80อายุละ
บ่เจอผู้สาวแล้วบ่นี่บ่เจอแต่เมียห้างกับเมียใหม่ <laughs> เจอผู้สาวแล้วบ่นี่
โหนมดบ่นี่นะ
เออ
ได้ฟังเพลงของน้องละเนาะ
โอ้ปลูปลอยเนาะ
อยู่น้ำกัน3-4 คน
ตัวอยู่มาจะตรังลังกราย
3-4 คนพอมาช่วย <laughs>
นี่ก็น้อยแย่หมอโปนนะ
เชื่อม
และดงแย่แม่แล้ว แนะนำซื้อเลยคนนี้ซื้อได้เลยคนนี้
จักลืมชื่อแล้วมันนะเพิ่นบอกอยู่ยานี่
เพิ่นบอกแล้ว
ตะรีบ่ได้ตะรีตัวนั้นบ่ <laughs> ตะรีอะนะ
เจ้าซื้อดิชลี
ตะรีตะรี
บอนเฮา
บอนสาวบอน
สาวดอน
บอนบอน
สาวบอน
แม่น
สาวน้องบอนนะบ่
สาวน้องบอน อันนี้ลืมแล้วยาเนี่ยก็เพิ่นบอกอยู่ลืมแล้ว
มีแต่พูดจบงามเนาะ ผู้นี้เด้
ออกของตาบอลตรง
ลืมแล้วใบใบใบแล้วก็บอนแม่นละ
สาวใบสาวบอน
ใบบอน
เอาคลังจะ
ลืมแล้ววันนี้ลืมแล้วยานี่ตรีตรีตัวนั้นตรีตัวนั้น
พูดผู้นี้ สาวตรีผู้นั้น
<laughs> ชื่อตรีชื่อแปลก
สี่คนก็เลยลืมมา
เลยเจอ
ๆลืมทุกคนเลย
เฮ้อ FC จื้อเอาเอง
<laughs> งามได้ปิดหลังมาใส่แล้วได้วันนี้ได้
แต่ละมือไปให้บอกแล้วเราบอกพูดเขาให้
ยัง
ยังหมดแล้วอยู่ทางเลิกให้เจ้าทางนี้
ยังบ่แล้ว ยังหลายบ่
อยู่ผู้พุ่น
ยังหลายบ่
เอาผู้บ่าวไปพูดซอยเด้อ
ยังหลายบ่เขาให้เจ้า
บ่มีผู้บ่าว เอายังลายอ่ะ
บ่มี
ยังหลายค่อยมาถือนาเนาะสิมาช่วย
สาวบ้านท่าแดงนี่มีแต่บ่มีผู้บ่าว
บ่เฮิงเนาะ
สาวขายเครื่องนั่นก็บ่มีผู้บ่าว
เจ้าค่อยๆฮูดเด้อแต่ละมื้อเพื่อค่อยมาแล้วค่อยสิ
ปิดหน้ามาพี่ ปิดหน้ามา
ฮูดช่วย บ่ฮูดไว้แต่มันสิแล้วก่อนเพื่อค่อยมาจะน้อยพัดแล้วบ่มีเวียกเนาะคือว่าแล้วให้ก็เสียหญ้าเนาะค่อยสิเสียหญ้าซอย
ไปจะปิดหลัง ไปจะปิดหลังใช้ FC
อืม
เสียหญ้าซอยเก่า
เอาเจ้าเอาทางนั้นค่อยเอาทางนี้
<laughs>
ปิดหน้ามาพี่ ปิดหน้ามาพี่
เสียหญ้าซอย
ก็เลยตะเพื่องเลยแม่
ปิดหน้าใช้ FC
<laughs>
ต่อสาวไปเลยว่าสาวตรี
งามเฮ็ดปลอยอยู่เนาะอายุ16ปีบ่16เนาะ16 15
บ่แม่น14
14 เนาะ
พี่สาวตรี เอาเลยเอาลำเงินมักผู้ใดเจ้าสี่สาว
เพื่อนเจ้าอยู่นั่น โอ้งามหมด
งามหมดเอาหมดเลย
จัก เอาหมดเลย
สวยงามมัน
โอ
ขี้ลาย้สวยงามมัน
อ๋อ
<laughs> ขนาดเพิ่นกินผักกินหยังไปเพิ่นว่าอาหารการกินมันก็งามปานนี้
นัดกันมาเลยเนาะนุ่งเสื้อดำสอง
งามไปธรรมชาติทุกคนนะ
นุ่งเสื้อสีแดงสอง
สาวบ้านตะรีบ่สาวบ้านหยังก็ <laughs> บ่แม่นลืมชื่อ
ชาวบ้านทาแดง
ตาแดงอยู่ <laughs> ตะรีชื่อเพิ่นบ่เนี่ย <laughs> ลงชื่อเพิ่นเลย
พี่น้องสี่คนคือกันหมดเลยเนาะ ยอมที่โฮมเฮือนเลย
สื่อเจ้าก็เนาะ
ยอมไม่ใช่ผมไม่ใช่โปน
ย่อมบ่หรือธรรมชาติ
ยอมใช่ปะ
ยอมเองเลย
ย่อมไปลอยเลยวันนี้ทุกคนเลย
ก็เป็นเลย
งามปานภาพวาด
แก้วอีกแก้วก็งามเนาะ
สาวบ้านท่าแดง งาม โอกาสหน้าอ้ายชิมาแวเด้อ
ตาเกี้ยวแล้วอ้อเลยอย่า
นี่แหละ โอกาสหน้าอ้ายชิมาแว
ก็ทนแล้ว
<laughs> สิมาอะนะ บ่ค่อยสิมาอะนะฮื้อให้ช่วย คันมาบ่ทันบัดเกี่ยวกะ บัดหูดเข่ากะ สิฮื้อแล้วก็สิหาลกหญ้าเพียงแถวนั้นละพอได้เวียกพอได้อยู่ใกล้เจ้า <laughs> เนาะ
เขาไม่มวน
<laughs> เอ้ย อ้ายไปก่อนเด้อ อ้ายไปก่อนเด้อเทื่อหน้าสิมาแว
เออ เมื่อสบายเด้อ
สบาย ก็บ่สบายได้คิดฮอดเจ้าว่าซะ <laughs> เอาไปก่อนทุกคนเด้อก็ชีวิตการเป็นอยู่ของชาวบ้านเพิ่นก็ อยู่แบบเรียบง่าย ผู้สาวก็งามเป็นธรรมชาติได้ทุกคนเด้อ โอ้เด้แม่ของเพิ่นบางอย่างนี่ เด้แม่ของเพิ่นได้
โอ้หนังพักผ่อนเนาะ
<laughs> พอดีที่นาเฮาก็จะใส่เรื่องเคยกลับมาเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ของเขาว่าซะ
แม่ถูดชะดอ
ถือว่าบอนบางบ้านเพิ่นก็อายกล้องว่าซะ บางบอนเพิ่นก็ ยังอายหมดนั่นแหละก็อายน้อยอายหลายทุกคนเด้ เด้ แต่บ้านนี่เพิ่นอาศัยจานดาวเทียมได้เพิ่นเบิ่งโทรทัศน์นะ แต่ว่าสัญญาณก็โทรศัพท์ก็มีอยู่ แต่ส่วนหลายเขาก็บ่ได้ลิ้นทุกคนเลย เขาบ่ได้ลิ้น เขาก็สิอาศัยแบตเบิ่งโทรทัศน์หรือว่าเฮ็ดเวียกส่วนหลายนะ วันพฤหัส
อ๋อมันประหัดอย่างนั้นเนาะ
ลูกสาว
ผู้สาว
งามนี่เนาะ
เยซู
อ๋อปลอยอยู่
แต่ละคนงามมันก็เขามาตัดกัน
โอ้ คนเอ้ย ไปลอยอยู่ <laughs> มาแต่ไส
เขาสู้สู้
โอ้ยสู้ การเดินทางของเราวันนี้ก็ให้ทุกคนได้เบิ่งชมวิวทิวทัศน์คือเก่าตามหมู่บ้านนะเขตบ้านผาบังว่าซะเขตสุดสมผาบังว่าซะ ของเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต ก็ถือว่าคลิปของเราเดินมานี้ก็จะให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศถือว่าเป็นหมู่บ้านสุดท้ายว่าซะ แล้วก็คลิปของ เขตบ้านผาบังก็เป็นคลิปสุดท้ายคือคลิปนี้อีกต่อไปเราก็สิหาบรรยากาศเขตอื่นให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนะ กาวันนี้ก็ให้ทุกคนพากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้กับปาก อะไรวิวงามๆให้ทุกคนได้เบิ่งลากถ่ายไว้ซะ อีก เทื่อหน้าเฮาสิกลับคืนมาใหม่ไว้ซะคลิปนี้ขอกราบลาพี่ลาน้องถือว่าพบกันคลิปหน้าผู้ใดเบิ่งคลิปเฮาแต่ต้นจนจบก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีนะทุกคน ก็เฮากับพ่อสีหอมก็สิเดินทางกลับ เมื่อบ้านเฮาไว้ซะ
ยางเลาะมาก
ในระยะ200กว่า250กิโลนะทุกคนประมาณนั้นจ้ะ ก็เฮาก็จะได้กลับลาพี่ลาน้องคลิปของเฮาก็จะจบเพียงจบนี้พบกันคลิปหน้าขอขอบใจหลายๆบ๊ายบายทุกคน